ห้าสิบคูณไปเลยสิบสามค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทจ้าสองพันแปดเฮ้ยสวยอยู่เว้ยสวยสวยสวยอีกสิบห้ารอบนะทุกคนนะ เอ้ย โอ้โหว่าแล้วว่าหัวใจต้องมาวันนี้เหมือนน้องหัวใจ ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมควีนแอมรวยแอมสวยนะคะ วันนี้มาเล่นเกม สวีท โบนันซ่าจากค่าย พี พี นะคะ ก็มากับทุน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ อ้าวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองซื้อ future กันดูดีไหม หรือว่าเราจะลองปรับ bet ไปดูดีทุกคนนะ พันห้าใช่ไหม เดี๋ยวลองขอลองปรับ bet ดูก่อนน้องก็มันมีซื้อ future ไปจนถึงขั้นสูงเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวยังไงอีกสักพักเดี๋ยวเราน่าจะลองซื้อ future กันดูนะคะ เดี๋ยวลองปั่นไปก่อนเนาะ bet สิบสองบาทนะคะ แบบสวยๆนะ ทุกคนคิดว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะจ๊ะทุกคนค่ะ อ่ะมาไหมมาไหม ไอ้โอ้โหองุ่นมาค่ะ ก็ยังสวยอยู่นะทุกคนนะคะสำหรับเกม สวีท โบนันซ่าจากค่าย พี พี นะคะ ทุกคนนะก็เป็นเกมที่แบบทุกคนยังฮิต ติดชาร์ตกันไปเลยนะคะ ทุกคนตลอดกาลนะ ถึงน้องจะเป็นเกมเก่าแล้ว แต่ว่าก็คือ ก็อย่างที่บอกค่ะ เกมน้องแจกดี ทุกคนมันก็เลยต้องจัดหรือเปล่านะคะวันนี้แอมควีนก็มากับทุนพันห้านะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเกลือนะคะ ทุกคนนะ ก็บางคนก็บอกว่า สวีท โบนันซ่าเอ็กมัดแบบเกลือมาก ก็เหมือนไอ้ที่มันเกาะๆอยู่ที่มันบอกว่าเป็นหิมะเหมือนเป็นเกลือใช่ไหมอ่ะซื้อ future ไปแล้วนะจ๊ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ถึงเวลาอันควรนะคะอ่าคิดว่าจะได้หรือเปล่านะจ๊ะทุกคน สักสิบรอบหมุนฟรีนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะกล้วยมาอ่ะขอจ่ายตัวเพลงรับรองมาแน่นอน เฮ้ยเสียดายทุกคนโอ้โหถ้าแบบหลักสิบกว่ามาสองร้อยกว่าบาททุกคนซื้อมาพันสองใช่ไหม คิดว่าจะได้หรือเปล่านะจ๊ะ เอ้ยแตกไปเรื่อยๆเลยโอ้โหอยากได้น้องหัวใจ สักดวง อ่ะคูณต่อไปค่ะทุกคนโอ้โหคูณสิบสองหกร้อยหกสิบสองบาทเอาซุปเปอร์มาซุปเปอร์โอ้โหบวก free spin พร้อมอาสวยค่ะสวยนะอ้ามาอีกรอบโอ้โหฉากโคตรสวยทุกคนเฮ้ยได้ว่ะได้โอ้โหได้หัวใจด้วยเฮ้ยทุกคนดูดูดูแตกพร้อมหนึ่งร้อยห้าสิบคูณไปเลยสิบสามค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทจ้าสองพันแปดเฮ้ยสวยอยู่เว้ยสวยสวยสวยอีกสิบห้ารอบนะทุกคนนะ เอ้ย โอ้โหว่าแล้วว่าหัวใจต้องมาวันนี้เหมือนน้องหัวใจจะเป็นใจทุกคนค่ะ เอ้า เริ่มไม่จ่ายจ้าอีกสิบสองรอบนะคะทุกคนเกลียดกล้วยมากไม่อยากได้กล้วยเลย เออ ไปกันต่อโอ้โหคูณอย่างเยอะแต่ไม่ยอมจ่ายตกแพงจ้าหกสิบหกบาท อะแตงโม พีชไม่มาเรียกพีชหรือเปล่าวะหรือว่าลูกอะไรทุกคนนะ คืออันนี้ชอบกินพีชนะแต่แบบแบบบางทีก็แยกไม่ออกว่าอันไหนคือพีชหรือลูกท้อวะ ใช่ไหมใครเป็นบ้างใครเป็นเหมือนแอคควีนบ้างจริงๆนะบางทีแบบแยกไม่ออกว่ามันคืออะไรอะทุกคนนะ เอาคูณต่อไป สามพัน กว่าแล้ว สามพัน กว่าแล้วสวยงามครับผม เอออีกสองรอบค่ะ คูณกันไปเลย โอ้โหก็ได้อยู่นะที่จริงวันนี้ถึงมันจะแจกไม่เยอะนะทุกคนนะแต่เรามา พันห้าร้อย ใช่ไหมก็ยังได้อยู่นะคะทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันพอแล้วอ้าวมาอีกสามร้อยกว่าบาทเดี๋ยวจะลองไปเบ็ดข้างนอกดูอีกสักนิดนึงนะคะเผื่อมันจะเข้าเองเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ให้เกินงบประมาณนะทุกคนนะโอ้โหมาอยู่ร้อยสิบเจ็ด สามพันห้าร้อยกว่าบาทเลยค่ะ สวยงามซะ ไปะทั้งหมดตอนนี้ก็ สามพันแปดร้อย นะคะที่จริงก็สวยแล้วแหละแต่แบบเดี๋ยวขอลอง แบะเบ็ดไปเรื่อยเอ้ยขอลองปั่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวแอมควีนก็คือน่าจะหยุดไปเลยนะคะทุกคนนะถ้าแบบทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่วงนี้แอมควีนชอบเล่นเกม สวีทโบนันซ่านะจ๊ะเพราะว่าส่วนมากมันไม่ค่อยเกลือถึงว่ามันจะแจกนะแจกไม่เยอะหรือว่ายังไงก็ช่างเถอะแต่ว่าก็คือมันก็สวยงามอ่ะเนาะทุกคนนะ โอเคค่ะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ